อะไรนะพี่ชาว่าอะไรหืมชาว่าอะไรครับเหรอ มันเป็นอย่างนั้นเหรอ ได้ไหมไหนมันทำยังไงทำให้แม่ดูดิไหนบอกแม่หน่อย มันทำยังไงแล้วหนูจะไปฉีกของพ่อทำไมอ่ะหืมโนเอาปิดไว้นี่ปิดไว้หืมไหนอะหืมครับครับ ไหนแกไหนแกแกดูไหนหืมไหนแกแกดูไหนอ่ะหืมไหนแกหืมแกดูไหน ได้ไหมเหรอ อ๋อลาลาโอเค โอเคนะ โอเคไหม โอเคเนาะหืม